สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เรามาอยู่ในเกม Summoners War นะครับ ก็อันนี้เป็น ไอ ดี ใหม่ของผมนะ ที่เพิ่งเล่นได้ไม่นาน คือจริงๆ ไอ ดี เก่าแม่งเสียดายมากเลยอะ่ะ คือตอนนั้นระบบระบบอันนี้ยังไม่มีเว้ยคุณผู้ชมเนี่ยสู้ต่อเนื่องเนี่ยเอ่อมันจะกวาดล้างสิบครั้ง มันจะสู้สิบครั้งอะ่ะ แต่ตอนนั้นน่ะระบบนี้ยังไม่มี แล้วผมจะทำหมาป่าน้ำตอนนั้น เออเอ้ยไม่ใช่หมาป่าอ่ามนุษย์หมาป่า ตอนนั้นผมทำหมาป่าไฟ หมาป่ามืด แล้วก็ตัวที่แบบเป็นตัวหลักของผมเลยคือตัวเนี้ย เป็นหมาป่าน้ำ ทำร่างวิกเกอร์เสร็จแล้วด้วยนะ เนี่ยไอ้ร่างสุดท้ายเนี่ย แล้วตอนนั้นไม่รู้ผมจะทำตัวอะไรเหมือนกัน ผมก็เลย อ่าไป บอทเอาไว้ เนี่ยไปบอทที่เนี่ย <laughs> ไปบอทอันนี้แล้วก็ให้มันอ่า auto key อ่ะให้มันกดเองแบบวนเรื่อยๆจนพลังงานหมดอ่ะ ไอ้เชี่ยโดนแบนถาวรโคตรเซ็งเลยกู ก็มันไม่มีระบบอ่ะตอนนั้นน่ะผมก็เลย <laughs> ผมก็เลยไปตั้ง auto auto key สุดท้ายก็ต้องเล่นใหม่แล้วไม่มีเหี้ยอะไรเลย <laughs> คุณผู้ชม ไม่มีอะไรเลยครับในเกาะ แล้วก็อันนี้ก็อัพ อัพได้เท่าไหร่เองอะ อันนี้แค่สามเปอร์เซ็นต์อะเดี๋ยวต้องอัพเพิ่ม โอเค ก็ก่อนอื่นเลยผมจะมาสุ่มตัวกันนะ โห น่าซื้อมากเลยอะแต่กูตังค์ไม่มีเลย อยากเก็บตังค์ไว้ก่อนอะ ก็วันนี้เราจะมาสุ่มตัวกันนะ คือเมื่อคืน เมื่อคืนผมเพิ่งทำ พาราดินแสงเสร็จนะ เมื่อคืน คือผมยัดหมดเลยครับ ผมยัด ยัดไอเนี้ย ยัดไอ เอ่อเรนโบว์เรนโบว์มอนเนี่ยสี่ดาวสี่ดาวยัดไปสิบกว่าตัว แล้วก็ยัดอันนี้ไปสอง สามสามตัว ยัดอันนี้ไปสามตัวด้วย มันก็เลยทำเสร็จได้เร็วนะเมื่อคืนอะ เนี่ย ไอ้พวกเนี้ยผมยัดหมดเลย จนสุดท้ายก็ได้เสร็จเสร็จเมื่อคืน พอเสร็จแล้ว ผมก็ไปลงหอคอยดูแม่งผ่านเฉยคุณผู้ชม คือ ตอนแรกมันตอนแรกไม่ผ่านนะ ตอนแรกไม่ผ่านแล้วก็เมื่อคืนอะ พอทำ เอ่อพลาดินแสงเสร็จเนี่ย มันก็มันก็ผ่านได้เลยอะ คือเป็นอะไรที่ดีมาก แต่ว่าผมใช้โควต้านี้ไปด้วยในการทำพลาดินแสงนะ เนี่ยใช้โควต้าไอ ไอ้มอนข้างล่างเนี่ยเนี่ย สาวกังฟูลมเนี่ย ผมก็มาเอาในโควต้านี้แหละ แล้วก็ เอามาอัพเลเวลแล้วก็ทำเป็นพาลาดินแสงเนาะ คือมันต้องใช้โควต้ากันหน่อยอะไม่งั้นมันไม่เสร็จสักทีอะเออ ก็ มีอยู่ไม่กี่ใบนะแต่ว่ามันมีใบนี้อยู่ด้วยเมื่อคืนที่ผ่านผ่านหอคอยแล้วก็อันนี้สองใบ โอเคเรามาเริ่มจากอันนี้ก่อนแล้วกันนะ โอเคต้องนะโมสามจบครับคุณผู้ชมต้องนะโมสามจบในใจแล้วสุ่มเลย โอ้แย่ละไฟไอ้นี่ไม่ขึ้น สายฟ้าไม่ขึ้นไปว่าไม่ได้ แล้วก็มันมีตัวใหม่ด้วยตัวนี้น่าสนใจอยู่นะ หนึ่งสองสาม โอ้จบละ ได้หมี หนึ่งสองสาม โอ้โห เฮ้ยขออันนี้สักตัวได้ไหมอะแบบเนี่ยเหลือสามใบขอสักตัวแบบ เขาเรียกไงปูทางอะเออปูทางไปตัวดีๆอะ หนึ่งสองสาม โอ้โหปูทางก็เหี้ยละ โอ้โหแต่ละตัว เอาเอาธรรมดาบ้างหนึ่งสองสาม โอ้โหเห็นหน้าจอกระตุกกูนึกก็จะออกไอ้เหี้ยไม่ใช่ อะไรนะเมื่อกี้มันอะไรนะอะไรประยุทธ์อะไรทักอย่างเมื่อกี้อ๋อจอมยุทธจอมยุทธโทษโทษโทษอ่านผิด เฮ้ยเอาว่า เฮ้ยมันปูทางจริงด้วยเนี่ยพอพูดว่าปลายุทธแล้วเนี่ยมันก็ออกอะ แต่ตัวนี้กูมีแล้วไงซ้ำอีกไรเหี้ย มันซ้ำอ่ะ เนี่ยกูอัดไว้ในนี้เต็มเลยไอตัวนี้ก็มีเหมียวฝันที่อะไรเนี่ยไอตัวเนี้ย โถพุทโธพุทธังยัดไว้ในเนี้ยคุณผู้ชมครับจะทำตัวอะไรก็ค่อยมาเอาทีหลัง ไอตัวนี้มันดีเปล่าวะกัปตันโจรสลัดอะไม่รู้อะ คือผมได้ตัวอะไรก็ยัดไว้ในนี้หมดเลย <laughs> นี่ไม่มีธาตุลมก็มี คือยัดไว้ในเนี้ยจะเล่นตัวอะไรก็ค่อยว่ากัน ในนี้มีอะไรวะ มีหมาแสงด้วยอ่ะเดี๋ยวค่อยทำแล้วกัน เออเดี๋ยวนะขอดูทรัพยากรแป๊บนึง ร่อยหล่อมากเมื่อคืนแม่งใช้อัพเลเวลหนักมากอะ โอเคต่อไปก็จะเป็น อันนี้นะคัมภีร์แสงสว่างกับความมืดผมจะกดเป็นอันนี้นะเขาบอกว่าตัวใหม่เนี่ย เป็นความมืดอะ ความมืดอะโหดเขาว่างั้นนะผมไม่รู้เหมือนกันไม่เคยไม่เคยได้ โอเคหนึ่งสองสาม โอ้ยเหี้ยละมาปุ๊บก็เหี้ยเลย <laughs> ขอสักตัวเหอะหนึ่งสองสาม โอ้ห่วยมาก ได้ช้างเอาลาไฮไลท์ของงาน คือเอาจริงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูมาดู ความนี่กันก่อนอยากได้ คือเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นเลยว่าไอ้พวกตัวห้าดาวพวกเนี้ยไม่ออกเลยนะ ไอ้พวกเนี้ยตั้งแต่แบบนี่ผมเล่นมา เท่าไหร่ได้วะไม่รู้ไม่รู้เล่นมาเท่าไหร่แล้วแต่ว่าเพิ่งเล่นนะ คือผมเพิ่งเล่นแต่ว่า มันยังไม่ได้ตัวดีๆเลยเนี่ยมันได้แต่ไอ้ตัวเนี้ย ธาตุไฟธาตุน้ำกูก็มี แล้ว คือจริงๆไอ้ตัวนี้มันต้องไปแลกอะอยากได้ตัวเนี้ย แต่ว่ามันต้องใช้เหรียญแลกเอา คือตัวที่ผมอยากได้ที่สุดตอนนี้คือมังกรเว้ยตัวเนี้ยอยากได้สุดเลยเพราะว่า เพราะว่ามันมีร่างใหม่มา ร่างใหม่อย่างเท่เลยครับเห็นแล้วกูแบบเนี่ยเห็นแล้วกรี๊ดเลยอ่ะไอ้เชี่ยอย่างเท่อยากได้อ่ะ แต่ปัญหาคือกูยังสุ่มไม่ได้อ่ะดิ คืออยากได้อ่ะ อยากได้มากเอาล่ะมาสุ่มกันเลย แล้วแล้วกันไป หนึ่ง สองสาม สาธุมังกรมังกรนะขอเป็นมังกรนะ โอ้โหเหี้ย ไอสัตว์เอ้ย โอ้โหเคลียร์ชั้นที่หนึ่งร้อยเพื่ออะไรอ่ะเพื่อไอ้เหี้ยเนี่ยนะ ร้อยชั้นกูเพื่อตัวเหี้ยเนี่ยนะ เนี่ยกูก็มีอยู่แล้วเนี่ย อันนี้เลเวลสามสิบแล้วด้วย เนี่ยไอตัวน้ำกูก็มีหลายตัวไอตัวลมกูก็มีหลายตัว ไอสัตว์ โอ้ Summoners War ไอที่โฆษณาเขาว่าไงนะ เดี๋ยวนะ ดูแป๊บ เนี่ย นี่ในนี้มีสองตัวนะในนี้มีสองตัวยังไม่รวมกับเลเวลสามสิบที่กูมีอีกตัวหนึ่งเมื่อกี้ เนี่ย ไอ้เชี่ยมึงเกลื่อนเกลื่อนไปไหนวะแล้วแม่งได้ไอ้เหี้ยแต่ตัวเดิม เป็นเชี่ยอะไรเนี่ย โอ้โห คือเมื่อคืนเล่นอยู่หลายชั่วโมงมากนะกว่าจะผ่านครบร้อยชั้นอะ เนี่ยกว่าจะผ่านครบร้อยชั้นกูเล่นหลายชั่วโมงมากเมื่อคืนอะ แล้วมันจบอย่างนี้อะนะ โอ้โหจบได้เยี่ยมากครับ อ่าเอาละครับคุณผู้ชมครับก็อันนี้ผ่านมาหลายวันแล้วนะจาก <laughs> จากที่เราได้ตัวเยี่ยนี่ก็ผ่านมาหลายวันละตอนนี้ผมสะสมแล้วก็กะว่าเอ่อคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆแต่ว่าจะสุ่มจะสุ่มเพิ่มนะสุ่มต่อแล้วกันก็ตอนนี้ เอ่อตัวผมมีประมาณนี้นะ คือเพิ่งเล่นใหม่ครับก็เลยยังมีไม่เยอะนะตอนนี้พยายามจะทำตัวนี้อยู่ ได้ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ละ คือเป็นตัวหลักของของ ไอ ดี เก่าเลย คือผมชอบมากคือมันมันเท่อะเออแล้วไม่รู้ดิผมชอบมันมากเลยอะเมื่อก่อนนี่ตัวนี้เป็นตัวหลักเลย แต่ว่าตอนนี้ <laughs> ยังทำไม่เสร็จก็ skill up ตันหมดละเหลือแค่อัพปลุกพลังขั้นสองให้เต็มอะ โอเคมาเรามาสุ่มกันต่อดีกว่า คือตอนนี้ผมพยายามเคลียร์นี้อยู่อ่ะ คือพยายาม auto ถ้ำมังกร บี สิบสอง ให้ได้ แต่มันยังมันยังไม่ไหว อันนี้ อันนี้ไม่รู้เอ่อ auto ได้หรือเปล่านะ แต่ได้ตอนนี้ขั้นสิบอ่ะได้แล้ว แต่ว่า สิบเอ็ด สิบสอง นี่ยังไม่ได้ลองเลยว่าจะแบบเปิดกวาดล้างสิบครั้งได้ไหมเนี่ย สู้ต่อเนื่องเนี่ย ผมไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะ โอเค ช่างมันแล้วกัน ก่อนอื่นมา อ่า แล้วก็อันนี้คือเสียดายโคตรๆเลยนะ ใน เอ่อ ก่อนหน้านี้ที่ อ่า ตอนต้นคลิปอ่ะ อันนี้มันยังไม่มาใช่ปะ แล้วพอเรา พอผมอัดคลิป เอ่อ ช่วงต้นคลิปไปเสร็จเนี่ย แล้วก็ประมาณวันหนึ่งมั้ง วันต่อมาแม่งอันนี้มาเลย <laughs> คืออันนี้มันจะทำให้ได้ เอ่อ monster ที่อัปเดตใหม่ง่ายขึ้นอ่ะ แล้วเนี่ย <laughs> มันมาตอนที่เราเราส่งกันไปเสร็จแล้วอ่ะแม่งกูแบบเสียใจมากเลย คือผมอยากได้ตัวเนี้ย เนี่ยเนี่ยตัวเนี้ย มันเท่นะ คืออยากได้มาก โอเค มามีคัมภีร์ตำนานสอง แล้วก็อันนี้อย่างละหนึ่งนะ แล้วก็คัมภีร์เวทมนต์ห้าสิบห้า แล้วก็มีอันนี้สี่ร้อยด้วย อันนี้ถ้าถามว่าอันนี้อยากได้อะไรผมอยากได้ตัวเนี้ย อ่าวาคิลี่ แล้วก็ตัวนี้ยังไม่เคยได้เลยคิเมล่า แล้วก็ยังมีอีกอย่างนึงก็คือกิจกรรมแปดปีนะ อ่า กิจกรรมแปดปี อันนี้เดี๋ยวเรามาสุ่มด้วย เพราะว่าตอนนี้เพิ่งได้ใหม่มาอันหนึ่ง อ่ะ นี่ สอง สองหมื่น อ่ะ เดี๋ยวเราสุ่มด้วยนะ เรามาสุ่มหลังสุดแล้วกันอันนี้ โอเค ถ้างั้นเราเริ่มจากอะไรก่อนดี คัมภีร์วาลีก่อนแล้วกัน อ่ะ เอาแบบเฉพาะกิจด้วยนะ เพราะอยากได้ตัวพวกนี้ด้วย โอเค หนึ่ง สอง สาม โอ้โห ไม่มีกระแสไฟฟ้าเลย เออ เรียบร้อย โอเค ส่วนใหญ่ไอ้คัมภีร์ธาตุพวกนี้มันจะได้ตัวดีนะ ส่วนใหญ่นะ ไม่ ไม่ได้หมายถึงว่าตอนนี้นะ โอเค โอ้โห ขาดสกิปไปเลยถ้าไม่มีไฟฟ้า มนุษย์หมาป่ากูมีเยอะมากอะ มีแบบทำขั้นสองได้เลย อัพสกิลตัน โคตรแย่ เออ หาปี้ หน้าปี้เหลือเกิน โอเค อันนี้เรามาสุ่มแบบสิบครั้งไปเลย หนึ่ง สอง สาม เอาว่า เอฟเฟกต์อลังการ บานตะไทย เฮียละหนึ่ง นักล่าข้าวหัว สอง เฮียละสอง ขั้นธาตุขั้นสูง เฮียละสาม พญานาค อีเฮีย เฮ้ย มาว่ะ เฮ้ย โจ๊กน้ำ เอาไปทำฟีนิกซ์พอดีเลย เฮ้ย ดีดี อินุกามิ หกละ ตัวที่เจ็ด เฮ้ย มาว่ะ ไอตัวนี้เขาทำอะไรวะ อัศวินแห่งความตาย เฮ้ย มาอีก โอ้ ไอตัวนี้กูมีแล้วนี่ แปดแล้ว อีกสอง เก้า สิบ อีกสักตัวดิ โอ้ แฟรงเกนสไตน์ เฮ้ย สุ่มแบบนี้ โอเคเลยนะ อัศวินตัวนี้ เดี๋ยวนะ ไอ้โจ๊กหมู เดี๋ยวแป๊บนึงขอขอขอดูโจ๊กหมูก่อน โจ๊กหมู โจ๊กหมู ผสมฟินิกซ์ อ๋อไม่ใช่ มันใช้โจ๊กไฟ เชี่ยเอ้ย ไอตัวนี้มีแล้ว เดี๋ยวนะโจ๊กหมูเขาทำอะไรวะ ไอพวกนี้มีหมดแล้ว เหลือแค่อัปเกรดแล้วอะ ไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยโจ๊กหมู แล้วก็ไอตัวแมว แมว แมวหลับ ไอตัวแมว แมวหลับ เนี่ย มี มีแล้วตัวหนึ่ง แมวหลับ ได้ซ้ำมาเหรอวะ เดี๋ยวนะ ไหนแมวหลับวะ นี่ไง ได้ซ้ำมา แล้วก็ได้โจ๊ก โจ๊กหมูมาด้วย ไม่รู้ดีหรือเปล่านะ แต่ส่วนใหญ่ผมเองก็ใช้เป็นโจ๊กลมกันนะ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันวะ โอเค มาต่อครับ อีก เอ่อ เพิ่มโอกาสด้วย สิบใบ เอาละ ขอดีๆหน่อยเหอะ กูหมดตัวแล้วเนี่ย โอ้โห ไอ้เกาะ เกาะลมนี่มันก็ใช้ ใช้เหมือนกันใช่ปะ มันตีข้ามเกาะ ไม่ออกเลยรอบนี้ โอ้โห น้องกวิน โอ้โห หนักเลยครับ ไอ้ตัวนี้ skin เท่ โอ้เหี้ยเจ็ดแล้วไม่ออก <laughs> โอ้โห หนักเลยสอง เอื้อ ดีด้วยตาย โอ้โห เหี้ย เหี้ย เหี้ยมาก รอบนี้ เหี้ยมาก สิบรอบนี้ โคตรเหี้ยมันด้วยหมาป่าเอาไปอีกแล้ว <sighs> ลุยเลย ไม่ต้องสืบ เฮ้ย โอ้ตัวแรกเปิดประเด็นเด็ดเจ็ดสี ซ้ำอีกแล้วว่ะ ไอ้สาวกังฟูนี่กูเตาทำไอ้นี่ไปแล้วนี่ เอาทำพลดินแสง ตอนกูอยากได้มึงไม่มา กูต้องไปใช้ โควต้าแปดปีในการแลกมาเลยนะ โอ้โห พอทำพลดินแสงเสร็จมึงมาเฉย โอ้โห อ๋อครั้งสุดท้าย เอื้อ โอ้โห ทำพลดินแสงอีกตัวไหม แม่งเอาต้องเอาสักสองตัวไปเลย ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย โอเค ต่อนะ สิบครั้ง ไม่มาครับ ตัวแรก ตัวที่สอง เป็นไง เอ้ย ไอตัวนี้ไปทำไอ้นั้นได้นี่ขั้นสอง แต่ไม่รู้ว่าเขาใช้ธาตุอะไรนะ โอ้โห ขอเหอะ เอ้ย ขอก็ได้วะ มึงจะมาให้เขาทุกธาตุเลยใช่ป่ะ ทำไมมันออกบ่อยจังเลยอ่ะ ไอ้กังฟูไฟตี้เนี่ย โอ้โห เฮ้ย อีกสักตัวได้ไหมอ่ะ จะหมดแล้วนะ อีกตัวเออ โอ้โห กูตั้งทีมกังฟู อันนี้กังฟูเรนเจอร์เลยดีไหมเนี่ย ตั้งเป็นกังฟูเรนเจอร์ไปเลย กูมีทุกท่าแล้วมั้งเนี่ย โอ้โห สอง สามโอ้โหแย่มาก ไฟฟ้ามาหน่อยดิไฟฟ้าสถิตเดอะแฟต แฟตก็เหี้ยแล้วห้าผ่านไปครึ่งทางหกโอ้ ถ้าน้ำออกโคตรบ่อยอ่ะเจ็ด แปดโอ้ โอ้โหรอบนี้แม่งดวงเหี้ยมากไม่ออกสักตัวอ่า หมดแล้วนะเหลืออีกห้าใบแล้วอ่ะ หนึ่งเฮ้ย ขอดีๆนะขอเท่ๆเลย นี่มีแล้วนี่ เราจะไม่ผิดมีแล้วเปล่าวะ โอเคต่อเลย โอเคไม่ไม่มีไฟฟ้าออกมัมมี่ โอ้โห หนึ่ง ศูนย์โอ้โหไม่ออกเลยครับโอเคต่อไปก่อนจะไปคัมภีร์ตำนานเอาอันนี้ก่อนนะขอถ้าได้ดีวาคิลี่นะตัวนี้ก็ได้ ไอ้พวกห้าดาวเนี่ยเอาหมดเลย ไอ้ตัวนี้ผมมีธาตุลมอยู่แล้วอะ ที่เหลือก็ไม่ได้อยากได้อะไรเป็นพิเศษนะ อยากได้แค่สามตัวบนอะถ้าออกนะสามตัวเดี๋ยวเดี๋ยวดู นี่สัปดาห์นี้สัปดาห์หน้า สัปดาห์หน้านู้นและสัปดาห์หน้านู้นไม่เอาละกูสุ่มเลย ไม่รอละ อือหือ คือน้ำลายดังเกือกโอ้ โอ้โหไอ้สุ่มอันนี้กูไม่เคยได้ตัวดีๆเลยสาบานได้อันเนี้ย ดวงไม่เคยถึงอะ ไม่รู้เขาเติมดวงเป็นยังไงนะ สำหรับคนที่ได้ตัวห้าดาวอะ อีกสองโอ้โห ครั้งสุดท้ายแล้วนะ โอ้โหเนี่ยคุณผู้ชมเห็นปะนี่ดวงกูสุดๆแล้วนะ โอเคสองอันสุดท้าย สองอันสุดท้ายนะ หนึ่งสองสาม ขอตัวดีๆหน่อยเหรอห้าดาวอะไรเงี้ย เขาใช้ไฟกันป่าวะตัวเนี้ยสกิวัต ไม่ดีป่าวะตัวนี้ เขาใช้ไฟกันปะสกิลบัตเราได้ลมใช่ปะ การใช้งาน อารีนาก็มีคนใช้อยู่นะ อารีนาอารีนาสองโอ้มันไม่ค่อยมีใครใช้เลยอะสกิลวัตไฟนี่ดูดิมีคนใช้เยอะกว่านะ โอเค ตัวต่อไปขอห้าดาวเหอะขอตัวดีๆก็ได้ตัวที่ไม่เคยได้มาก่อนอะนะขอร้องขอร้องสักครั้งหนึ่งเหอะ มันทำอะไรได้วะกากอย กากอยอยู่ไหนวะเดี๋ยวนะคุณผู้ชมไอ้กากอยนี่มันทำอะไรได้วะ คือเมื่อก่อนผมเคยอยากได้มันนะเพราะว่ามันมันเท่ถ้าดูจากความเท่นะแต่ว่ารู้สึกว่ามันจะเป็นตัว support นี่ไงกากอย เนี่ยมันเท่ดีนะ เขาใช้ปะ โอ้โหมีคนกดไลค์แค่เก้าสิบสี่ เพื่อนมีใครเพื่อน มีคนใช้ด้วยเหรอวะ เฮ้ยมันมีคนใช้อยู่นะ โอ้โหเหี้ยหมาน้ำทั้งนั้นเลย โอ้โหทำไมใช้หมาน้ำกันเกลื่อนอย่างเงี้ยมัน โอ พี ขนาดนี้เลยเหรอ มีแต่หมาน้ำสามตัวทุกทีมเลยอ่ะ เฮ้ยกากอยใช้โจมตี รอยแยกปัตตภีด้วยเหรอวะ เฮ้ยอันนี้น่าน่าสนนะ แสงก็ได้ด้วยสองอันเนี้ยที่ผมยังจับทางไม่ได้ รอยแยกนะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนผมตีได้ S หมดแล้วอะ ไม่น่าไปใช้ auto click เลยแม่งเอ้ย auto key โอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันอ่ะมาอยากสุดท้ายแล้วมีอันนี้บ้างปะอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวยังยังมีอีก อันนี้มีห้าร้อยแต้ม แลกให้หมดเลยก็ได้มาไหนๆก็ทำคลิปสุ่ม เป็นคลิปสั้นๆละ แล้วก็มีข้างล่างนี้อีกนี่ไงได้มาเท่าไหร่ ห้าปะ โอเคได้มาอีกห้า นี่ผมสุ่มไปสองร้อย สองร้อยกว่าสามร้อยอาตีรู้ว่าสามร้อยครั้งแล้วกูยังไม่ได้ตัวเหี้ยอะไรดีๆห้าดาวเลย เอ้าเดี๋ยวรับก่อนนะ อันนี้ห้า โอเคก็สุ่มไปเลยแล้วกันเนาะคลิปนี้เป็น ซัมมอนเนอร์เกลือ <laughs> ซัมมอนเนอร์เกลือโอ้สิบครั้งพอดีเออสวยอะ เป๊ะเชเดะ สวยไอ้ไอ้กิฟฟอนนี่มัน โอ พี อยู่นะแต่ว่ากูได้แล้วไงประเด็นอะไม่อยากได้แล้ว ขอดีๆหน่อยนะหมดแล้วเนี่ยหมดตัวแล้วเนี่ย ยังได้อีกสองใบนะสุ่มสิบครั้งนี่รู้สึกว่าจะได้อีกสองมั้ง โอ้โหแย่เอ้ยไม่แย่ได้อีกใบหนึ่ง เฮ้ยเพื่อน โอ้โห แมวนี่กูมีเยอะมากอะคือเปิดคาเฟ่แมวได้สบายเลยอะ ตั้งแมวเฮ้ย กูมีแล้วดิ ตลกน้ำมีแล้วซ้ำอีกแล้วอะ ยังได้อีกใบหนึ่งนะโอเค หมดแล้วนะทีนี้หมดแล้วแล้วก็ไปสุ่มกิจกรรมแปดปีเสร็จก็หมดแล้วนะ ก็เดี๋ยวสุ่มเสร็จแล้วตัดคลิปเลยแล้วกันเนาะก็มันไม่ได้มีอะไรแล้วอะ โอเค จบ ไป มา อันนี้อันสุดท้ายแล้วเดี๋ยวตัดคลิปเลยแล้วกันเนาะ อันนี้เป็นคลิปสั้นๆแล้วกัน ถือว่ามาสุ่มแก้เบื่อ <laughs> มาสุ่มแก้เบื่อแก้เครียด แม่งหนักกว่าเดิมอีกทีนี้เอาหนึ่งสองสาม ขอตัวดีนะ เฮ้ย Slayer เฮ้ย ไอ Slayer นี่ดีอยู่นะ แต่ว่าตัวนี้ผมไม่รู้ว่าดีหรือเปล่านะ ที่ผมเล็งไว้ก็มีตัวนี้กับตัวนี้นะ แต่ว่า <laughs> ดูพาลาดินดีกูได้ทั้งสองธาตุ คือ ที่เล็งไว้อะก็มี Striker ตอนแรกนะ ไอตัวนี้ก็โอมิยาจิก็เล็งๆไว้เหมือนกันสองตัวนี้ตอนแรก แต่นี่กูมาเล็งตัวนี้เป็นพิเศษเลย Slayer คือมันมันเอ๊ะคือถ้าดูจากความเท่นะ คือมันเท่ Slayer อะ ถ้าเอาเอาเฉพาะความเท่นะ เนี่ยโคตรเท่อะถ้าได้ไฟนี่ยิ่งดีใหญ่เลยนะ นี่ โคตรเท่ อันนี้เป็นสาย เอช พี ผมว่าธาตุไฟอ่ะสวยนะ ถ้าเอาจากความสวยนะ แต่ว่าธาตุน้ำก็เอาอะถ้าได้นะ เฮ้ย มันได้อยู่แล้วนี่ แต่ว่า เดี๋ยวค่อยดู ค่อยดูอีกทีอะว่าจะเอายังไง จะมีศัตรูโดยมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะยั่วยุศัตรูเป็นเวลาหนึ่ง turn ความเสียหายจากการโจมตีจะเอ่อจากการโจมตีนี้จะเพิ่มขึ้นตาม เอช พี สูงสุดของตน มีแต่สาย เอช พี ทั้งทีมเลยทีมกู โจมตีศัตรูเพื่อยั่วยุและลดพลังป้องกันลงเป็นเวลาหนึ่ง turn เอ่อความเสียหายจากการโจมตีนี้เพิ่มขึ้นตาม เอช พี สูงสุดของตน หลังจากโจมตีศัตรูจะทำลาย เอช พี สูงสุดของศัตรูเท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอ่อ เอช พี ที่ศัตรูสูญเสียไป นอกจากนี้ หากพวกทั้งหมดถูก ถูกอะไรนะ ทั้งหมดถูกโจมตีจากเป้าหมายที่ เอช พี ถูกทำลาย ความเสียหายจะลดลงตามสัดส่วน เอช พี ที่ถูกทำลาย น่าสนใจเหมือนกันนะ คือมันน่าสนใจสุดอะแต่ว่าผมไปดูของ Striker เดี๋ยวนะ Striker อยู่ไหนวะ Striker Striker นี่นี่นี่ Striker โจมตีศัตรูโดยมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะลดพลังโจมตีสอง turn สร้างความเสียหายด้วยการต่อย หมัดเสยขึ้น ได้ได้เอฟเฟกต์ประทับตราไว้เป็นเวลาสอง turn หลังจากนั้นจะมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มักพันจะเปิดใช้งานอย่างต่อเนื่อง เมื่อถูกโจมตีอ่าเมื่อถูกศัตรูโจมตี ยิ่งพลังโจมตีของศัตรูต่ำกว่าพลังโจมตีของอันนี้คือต้องเน้นพลังโจมตีเยอะเอาง่ายๆเนี่ยมันมีมันไม่มีคนกดไลค์เลยเว้ยแต่ว่ามันมีใครแล้วนะที่บอกว่าทำทีมครบแล้วอยากได้อะ ไม่เห็นมีเลย กูเข้าใจว่า มีคนขอด้วยเนี่ยมาเกิดในกิจแปดปีหน่อยครับ ทีมพร้อมแล้วกูอยากรู้มากเลยทีมเขาเป็นยังไงทำไมเขาอยากได้อะ เดี๋ยวมันไม่มีใครกดไลค์เลยนะ เนี่ยทานนั้นยังมีตั้งห้าสิบอะ ถ้าอื่นไม่มีใครกดไลค์เลยอ่าดูการใช้งานดิ สงครามกิลเฮ้ยมีคนใช้อยู่นะใช้เป็นตัว Attack ในสงครามกิลอะ อารีนาก็มีคนใช้นะโอ้ใช้เยอะเหมือนกันนะสไตรเกอร์ เออแล้วไอ้ตัวนั้นนะ ตัว Royal Knight อะไม่ใช่มันชื่อว่าอะไรนะเดี๋ยวนะ ไอตัวเมื่อกี้มันชื่อว่าอะไรแล้วนะ Slayer โอเคมาดูข้อมูล Slayer กันหน่อยโอ้โหไม่มีไม่มีใครกดไลค์เลยไอ้เหี้ย ไม่เป็นไรเราไม่ดูจากการกดไลค์เราดูจากความเท่ เพื่อนเพื่อนมีคนทำอยู่นะ Slayer เอช พี เอช พี เอช พี แน่นอนอยู่แล้ว การใช้งานมีสงครามกิล arena เฮ้ยอุ้ย Slayer มันก็ได้อยู่นะ ยืนคู่กับหมาน้ำด้วยอ่ะหมาป่าน้ำ Slayer โอ้โห arena ได้อยู่นะคุณผู้ชมได้อยู่นะมันบวกอะไรนะ แม่นยำ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะ ถ้าถ้ากิจกรรมมันใกล้หมดจริงๆผมจะเอา Slayer นะตามนั้นแล้วกัน ทีนี้ก็หมดละ <laughs> หมดแล้วไม่เหลือเยอะอะไรละไม่ได้ตัวควยอะไรเลย โอเคก็ใน part นี้ก็ประมาณนี้แล้วกันต้องเป็นคลิปสั้นๆมาให้ดูว่าความเกลือมันเค็มยังไงนะเนี่ย ตัว เนี่ยอันนี้ก็มีอันเอ่อเดี๋ยวนะ อ๋อนี่ที่สุ่มมาได้นี่แล้วก็ ไหนแล้วไอ้ลูกโป่งนี่ไงไอ้แมวนอนหลับอ่ะ ผมไม่รู้มันดีหรือเปล่านะแมวนอนหลับ แต่ก็มีหลายตัวเนี่ยไอ้โจ๊กโจ๊กน้ำผู้หญิงก็มีสองตัว คือไม่รู้ว่าไม่รู้ต้องทำอะไรนะเดี๋ยวผมค่อยไปศึกษาอีกทีแล้วกัน แต่ว่าตอนนี้คือ เท่าที่ทีมมีมันก็พอจะ หากินได้แล้วอ่ะเพราะว่ามันลง tower อะไรได้แล้ว มันก็พอจะแบบ ไปต่อได้อ่ะเออแล้วลง tower ได้มันก็พอจะไปต่อได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ มันเคลียร์ ไอ้นี่ได้แล้วด้วยมันเคลียร์เอ่อชั้นที่สิบสอง ของถ้ำมังกรแล้วก็ป้อมยักษ์แล้วแต่ว่า Necropolis ยังนะยังไม่ได้ลงเลยอ่ะ ไม่ค่อยได้ลงด้วย Necro Necro มันอันนี้ต้องเอานะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องมานั่งลงนอกรอบอ่ะเพราะว่าจะใส่ไอ้นี่ด้วย เนี่ยจะใส่โครด้วยตอนนี้โครใส่เป็น ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับเพราะว่าเรามันเพิ่งเล่นใหม่ไงก็เลยยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน อืมมันก็ไม่มีอะไรเลยอ่ะ ไอตัวนี้ก็ใส่เป็น defense เท่าที่ใส่ได้นะ มันยังไม่ได้ดีอ่ะคือตอนนี้แค่แบบ แค่ลงหอได้ผมก็โอเคแล้วนะ หอตอนนี้ก็ normal ได้ชั้นที่หนึ่งร้อย hard ได้ชั้นที่สี่สิบสามนะยังไม่ได้ลงต่อเลย โอเคเอาละครับคุณผู้ชมครับก็สำหรับเกม Summoners War เอ่อ part สั้นๆคลิปสั้นๆใน part นี้ก็ขอตัดไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ ก็ มาทดสอบความเกลือกันหน่อยก็คือเกลือสมคำล่ำลือจริงๆกูก็ว่าทำไมคนพิมพ์ด่ากันจังเลยในเนี้ยในแชทเนี่ย มันเกลืออย่างนี้นี่เองก็เอาละครับถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกัน ขอบคุณครับ